สวัสดีครับผมสุรวัฒน์ปิติจรัสเชาวคุณครับผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองกรุงศรีครับวันนี้จะมานำเสนอแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพหนองกรุงศรีว่าเราได้ดำเนินการอย่างไรอย่างแรกนะครับเราทำตามคู่มือก่อนเพราะว่า ทางอาชีวศึกษาเนี่ยได้ทำคู่มือมาแล้วนะครับก็เป็นคัมภีร์เป็นตำราพาเราทำ หนึ่ง คัดสรรคัดเลือกผู้ที่สนใจโดยนักเรียนนักศึกษาแต่ละสาขาวิชาเพื่อที่มานำเสนอในธุรกิจที่ตัวเองอยากทำนะครับโดยเราใช้วิทยากรจากภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรืออาจารย์มหาลัยที่มีองค์ความรู้โดยเฉพาะอาจารย์ที่มาช่วยพวกเราอยู่ตลอดทุกปีก็คือมหาลัยกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็อบรมเพื่อให้รู้เรื่องของ ต้นทุนกำไรการสร้างแบรนด์การทำแพ็กเกจแพ็กเกจการทำการตลาด และก็หลายๆอย่างที่นักธุรกิจต้องทำและต้องมีองค์ความรู้พอมีความรู้แล้วก็มีกรรมการในการพิจารณาในการนำเสนอว่าธุรกิจตัวไหนควรได้งบประมาณเท่าไหร่พอได้งบประมาณเสร็จแล้วปั๊บ นักศึกษาต้องไปทำนะครับโดยที่มีครูพี่เลี้ยงประกบนะครับเปิดบัญชีร่วมกันแล้วก็ ดูแลธุรกิจตรงนี้เพื่อให้ ดำเนินการไปได้ นะครับโดยที่การทำธุรกิจของเราตัวเดิมที่เราเคยทำก็มี ตัวใหม่นะโทษทีตัวใหม่ก็คือยอไทยธุรกิจฟองฟู่แผ่นกรอบแล้วก็จับหนัวตัวเนี้ยตัวใหม่ที่เราได้ดำเนินการไปแล้วอบรมไปแล้ว และก็ตัวเดิมก็คือธุรกิจพายมะม่วงมหาชนก ที่ได้รับคำชื่นชมจากอำเภอทางจังหวัดแล้วก็ผู้ใหญ่ในสสที่ได้ ชิมได้รับประทานเราติดหนึ่งในยี่สิบของสินค้า ของดีที่สุดของสสมาแล้วนะครับ แล้วก็ธุรกิจว้าวสิริอันนี้ก็เข้าระดับภาคมาแล้วนะครับ แต่งตั้งครูนิเทศไปติดตามดูแลธุรกิจพวกนี้นะครับว่านักเรียนนักศึกษาเขาได้ดำเนินการไปถึงไหนมีปัญหาอุปสรรคใดๆ เพื่อเราจะได้เข้าไปช่วยเหลือ นะครับแล้วก็มีแผนการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะต่างๆให้ได้มาตรฐาน นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะครับเราจะทำให้ให้ดีที่สุดนะครับตามโจทย์หรือข้อบังคับตามคัมภีร์ตามคู่มือที่ได้ดำเนินการไว้แต่ก็ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ตัวสินค้าก็ดีตัวธุรกิจก็ดี ตัว ศูนย์บ่มเพาะตัวของเราเองก็ดี ในทุกช่องทางไม่ว่าเป็นส่วนราชการต่างๆในการทำหนังสือเผยแพร่หรือมีคนมาศึกษาดูงานเราก็จะมีเอกสารรองรับไว้ตลอดนะครับยังไงสินค้าที่เราตั้งใจที่จะทำให้ ธุรกิจตัวนี้เกิดขึ้นได้ ก็เกิดจากการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์ส่วนราชการ และก็อีกหลายๆส่วนที่มาช่วยกันทำให้สินค้า อย่างมะม่วงมหาชนก ที่มีมากที่สุดในอำเภอหนองกรุงศรีตอนนี้ก็ จัดเข้าไปโอท็อปของอำเภอและจังหวัดแล้วดังนั้นฝากทุกท่านโปรดติดตาม บ่มเพาะ ของวิทยาการอาชีพหนองกรุงศรีต่อไปครับขอบพระคุณครับ